คุณอาจจะรู้สึกว่าพระเจ้าห่างไกลนะครับ แต่ว่าผมอยากจะชวนมองอีกมุมหนึ่งก็คือว่าพระเจ้าอาจอยู่ใกล้เรากว่าที่คุณคิดไว้นะครับ Think like Christ Podcast รายการที่จะชวนคุณมองเรื่องใกล้ตัวผ่านมุมมองแบบพระเยซูคริสต์ สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมซัน สิทวีธีรกุลชน เราจะเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณในหูของคุณ
Now that you know now that you เนี่ยปฐมกาลจนปัจจุบันพระองค์ก็อยู่ right here ตะวันตกตะวันออกอยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างใน ความรักของพระเจ้าจะทรงสถิตติดตามเราไป
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Think Like Christ EP ที่หนึ่งนะครับ เราจะเป็นเพื่อนคู่คิดของคุณในทุกเช้านะครับ ยังไงก็ฝากกด subscribe ติดตามกันได้เลยนะครับ เราจะปล่อยรายการออกมาในทุกเช้า แล้วเราจะมาชวนคิดด้วยกันว่าเราจะคิดแบบพระเยซูคริสต์ได้ยังไงนะครับ อย่างไรก็ดีผมไม่ใช่พระเยซูคริสต์แล้วก็ผมไม่ได้บอกว่าทุกสิ่งที่ผมพูดจะต้องเป็นสิ่งที่พระเยซูคิดแน่ๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมอยากจะเชิญชวนทุกคนมาร่วมกันแสดงความเห็น inbox เข้ามา คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันว่าเราจะคิดเหมือนพระเยซูคริสต์ในโลกที่ซับซ้อนแบบนี้มากขึ้นทุกๆวันได้ยังไงนะครับ โอเค อี พี ที่หนึ่งแบบนี้นะครับ ผมอยากจะชวนคุยเรื่องวิกฤตโควิด สิบเก้า ก่อนเลย เชื่อว่าหลายคนคงเผชิญกับความเจ็บปวดในช่วงเวลาแบบนี้ใช่ไหมครับ ผมอยากใช้เวลานี้ในการแสดงความรู้สึกเสียใจแล้วก็คร่ำครวญกับพี่น้องทุกคนไปด้วยกัน ผมเองก็รู้สึกเจ็บปวดอย่างยิ่งกับวิกฤตในครั้งนี้ หนักที่สุดของผมเนี่ยคือปี สองพันยี่สิบ ตอนที่วิกฤตครั้งนี้มาใหม่ๆเลย ผมเนี่ยโดน cancel งานอีเวนต์ของผมหลายงานเลยที่ผมเตรียมมานาน แล้วก็ผมสูญเสียเงินที่ผมเอาไปลงทุนหลายแสนบาท ซึ่งเยอะมากนะครับสำหรับคนที่ทำงานในวงการพันธกิจอย่างผม ด้วยความที่ผมเป็นคนชอบพบปะสังคมออกไปข้างนอกเที่ยวเดินทางนะครับ การโดนล็อกดาวน์ซ้ำๆหลายรอบแบบนี้นี่ทำให้สุขภาพจิตของผมมันเสียด้วยนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกเหงาแล้วก็เครียดเวลาที่ต้องอยู่ล็อกดาวน์นานๆด้วยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกเจ็บปวดแล้วก็อึดอัดมากในวิกฤตครั้งนี้ และเชื่อว่าหลายท่านคงเจอกับความเจ็บปวดในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป ผมได้ยินเพื่อนผมบางคนที่สูญเสียคนในครอบครัวไปด้วยโควิด สิบเก้า แล้วก็ไม่สามารถไปร่วมงานศพได้ด้วยซ้ำ ผมได้ยินเพื่อนบางคนที่เป็นเจ้าของร้านอาหารแล้วต้องปิดร้านอาหาร ผมจะพยายามไม่เอามาเปรียบเทียบกันแล้วกันนะครับ ว่าความทุกข์ของใครมากกว่าใคร เพราะว่าทุกความทุกข์นั้นก็สำคัญ แล้วก็ผมคิดว่ามันมันเรียล มันจริงอะสำหรับทุกคนที่เจ็บปวด พอเราเผชิญความเจ็บปวดมากๆเข้าแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าหลายคนก็คงเกิดคำถามว่า เอ๊ะ แล้วพระเจ้าอยู่ไหน ซึ่งก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไร ผมลองไปเสิร์ชใน Google ดูด้วย keyword คำว่า God กับ โควิด สิบเก้า ก็พบว่ามีบทความเยอะจริงๆที่เขียนว่าพระเจ้าอยู่ที่ไหนในวิกฤตโควิด สิบเก้า นั่นแปลว่าหลายคนน่าจะเกิดคำถามนี้ไปด้วยกัน แล้วพอผมย้อนคิดถึงพระธรรมสดุดีนะครับ ผมคิดว่าหลายครั้งผู้เขียนเนี่ยที่เผชิญกับวิกฤตบางอย่างเนี่ยเขาก็ตั้งคำถามแบบนี้เหมือนกันว่าพระเจ้าอยู่ไหน ทำไมพระเจ้าซ่อนใบหน้าของพระองค์จากเรา ทำไมพระเจ้าทอดทิ้งเรานะครับเป็นเป็น เป็นวลีที่เกิดขึ้นซ้ำๆหลายครั้งในพระธรรมสดุดีนะครับดังนั้นผมคิดว่าเป็นเรื่องปกติ ที่พี่น้องจะเกิดคำถามว่าพระเจ้าอยู่ที่ไหนในขณะที่เรากำลังเผชิญวิกฤตที่ทุกข์ยากแบบนี้ มันชวนให้ผมนึกถึงวิกฤตครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งในพระคัมภีร์นะครับนั่นก็คือวิกฤตกรุงเยรูซาเล็มแตกนะครับ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันมีมหาอำนาจของโลกที่ชื่อว่าบาบิโลนนะครับบาบิโลนก็ไล่กวาดล้างทุกอาณาจักรนะครับที่อยู่ใกล้เคียงเขาแล้วก็ เยรูซาเล็มก็เป็นหนึ่งในอาณาจักรที่โดนบาบิโลน ตีแตกแล้วก็ถูกจับไปเป็นทาสแล้วก็ถูกเผาวิหารเผาเมืองผู้เขียนเนี่ยในพระธรรมเล่มหนึ่งที่ชื่อว่าบทเพลงคร่ำครวญนะครับได้บรรยายความรู้สึก โศกเศร้าเสียใจเอาไว้ไว้ในพระธรรมเล่มนั้นนะครับ ผมอยากชวน ทุกคนอ่านไปด้วยกันกับพระธรรมเล่มนี้นะครับเป็นพระธรรมที่สะท้อนความเจ็บปวดได้ดีมากนะครับแล้วผมคิดว่ามันเหมาะอย่างยิ่งกับ อารมณ์ความรู้สึกของผู้คนตอนนี้ คนเขียนบทเพลงคร่ำครวญเนี่ยก็เขียนความรู้สึกหลายอย่างที่ผมคิดว่ามันใกล้เคียงกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่าเขาอธิษฐานแต่ว่าพระเจ้าไม่รับฟังเขา เชื่อว่าพวกเราหลายคนคงรู้สึกแบบนี้ใช่ไหมครับผมเนี่ยอธิษฐานเผื่อวิกฤตโควิดมานานมากแล้วนะครับ แล้วมันก็ไม่หายไปสักทีนะครับแล้วมันก็ล็อกดาวน์หนักขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ผู้เขียนบทเพลงคร่ำครวญบอกว่าเขาเนี่ย นึกไม่ออกเลยว่าความเจริญรุ่งเรืองที่เขาเคยมีในเยรูซาเล็มเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง ผมเองก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าชีวิต normal ปกติของผมก่อนที่มันจะมาเป็น new normal เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงไปแล้ว ผมคิดถึงการเดินทางผมคิดถึงการได้ไปร่วมงานแต่งงาน สามถึงสี่ร้อย คนผมคิดถึงการได้ไปโบสถ์นมัสการกับพี่น้องหลายๆคน ผมคิดถึงชีวิตที่ผมได้กลับไปนั่งทำงานในออฟฟิศ หลายครั้งมัน นึกไม่ออกแล้วว่าความรู้สึกแบบนั้นมันเป็นยังไงกันแน่ แล้วผู้เขียนบทเพลงคร่ำครวญนะครับก็นำพาเรามาถึงจุดไคลแม็กซ์ของพระธรรมเล่มนี้นะครับนั่นก็คือบทที่สามข้อยี่สิบเอ็ดเป็นต้นไปนะครับ เขาบอกว่าในขณะที่เขากำลังจิตใจหดหู่แล้วก็ซึมเศร้าอยู่เนี่ย แล้วเขาก็ หวนคิดขึ้นมาได้เรื่องหนึ่งมันทำที่ทำให้เขามีความหวังนะครับ นั่นก็คือความรักมั่นคงของพระเจ้านะครับเราก็เลยยังไม่ถูกเผาทำลายไปแล้วก็เมตตาของพระเจ้าก็ไม่เคยยั้งหยุดนะครับ มันมีมาใหม่ทุกเช้าแล้วก็ความซื่อสัตย์ของพระเจ้าก็ใหญ่ยิ่งนักมันเป็นพระธรรมที่ชวนให้เราคิดถึงความหวังในช่วงเวลาที่เราสิ้นหวังที่สุด ผมไม่ได้พยายามบังคับให้ทุกคนรู้สึกอิ่มเอิบกับความรักของพระเจ้าเท่านั้นนะครับมันมีสิ่งที่เรียกว่า positivity toxic คือการบังคับให้ทุกคนเนี่ย รู้สึกมีความสุขตลอดเวลามองโลกแง่บวกตลอดเวลาเพราะว่าพระเจ้าอยู่กับเราหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ผมผมไม่ได้จะพูดในโทนนั้นนะครับเพราะผมคิดว่าความเจ็บปวดและความทุกข์ที่คุณเผชิญนะครับมันของจริงและมันเจ็บปวดจริงนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าในขณะที่คุณเผชิญความทุกข์ ความหวังในช่วงเวลานี้สำคัญจริงๆนะครับแล้วก็ผู้เขียนกำลังเผชิญเราให้ มองออกไปทุกเช้าที่เราเห็นดวงอาทิตย์นะครับทุกเช้าวันใหม่นะครับเราตื่นมาแล้วเรายังมีลมหายใจนะครับผู้เขียนบอกเราว่านั่นแหละ คือความรักมั่นคงของพระเจ้านั่นแหละคือความเมตตาของพระเจ้าที่เรายังไม่ถูกเผาผลาญทำลายไปนะครับ และพระเจ้าสัตย์ซื่อยิ่งนักในการที่ทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในทุกๆวัน แต่ต้องบอกว่า ข้อที่ทำให้ผมน้ำตาแตกได้เลยนะครับนั่นคือข้อ สามสิบเอ็ดกับข้อสามสิบสองนะครับเขาเขียนต่อไปว่าเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งมนุษย์ตลอดไปแล้วก็พระเจ้า ให้เกิดความทุกข์แต่ว่าพระเจ้าก็เกิดความเมตตาสงสารด้วยตามความรักมั่นคงของพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้เต็มใจที่จะให้เกิดความทุกข์ทรมานหรือความโศกเศร้าแก่มนุษย์ทั้งหลาย ผมจำได้แม่นเลยว่าผมอ่านข้อนี้เมื่อปีที่แล้วตอนที่อยู่ในวิกฤตโควิดนะครับแล้วผมน้ำตาแตกเลยนะครับแล้วก็ มันเข้าใจเลยว่า ในความทุกข์ทรมานครั้งนี้ของเราเนี่ย พระเจ้าอยู่ใกล้เราจริงๆและพระเจ้าสำแดงความรักพระเจ้าสำแดงความสงสารเราและพระเจ้า ไม่ได้เต็มใจอยากจะเห็นเราพระเจ้าไม่ได้สนุกกับการที่พระเจ้าเห็นเราเจ็บปวดทรมานแบบนี้นะครับ ในสดุดีเนี่ย มีข้อหนึ่งที่เขาบอกว่าพระเจ้าทรงอยู่ใกล้ผู้ที่ใจแตกสลายนะครับ และพระเยซูครั้งหนึ่งก็เคยสอนว่าความสุขมีแก่ผู้ที่โศกเศร้าเพราะว่าเขาจะได้รับการปลอบประโลมนะครับ ผมเชื่ออย่างยิ่งเลยว่า ในความทุกข์ ยากเหล่านี้ในวิกฤตครั้งนี้นะครับผมว่าถ้าจะมองในมุมหนึ่งพระเจ้าก็ดูหายไปจริงๆนะครับแต่ถ้าจะมองอีกมุมหนึ่งพระเจ้าก็อยู่ใกล้เราจริงๆผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องใน เหมือนกับที่ผู้เขียนพระธรรมบทเพลงคร่ำครวญเชิญชวนนะครับก็คือให้เรามองออกไปและทุกเช้าวันใหม่ที่เรายังมีชีวิตอยู่นะครับผมอยากให้มันเป็นสัญญาณที่มันย้ำเตือนแล้วว่า ความรักของพระเจ้ายังคงอยู่และพระเจ้าอยู่ใกล้เราพระเจ้าอยู่ใกล้คนที่ใจแตกสลายอย่างเรานะครับ มันเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะมองเห็นความหวังในช่วงเวลาที่สิ้นหวังที่สุดแบบนี้นะครับ ในวิกฤตครั้งนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่าพระเจ้าห่างไกลนะครับแต่ว่าผมอยากจะชวนมองอีกมุมหนึ่งก็คือว่าพระเจ้าอาจอยู่ใกล้ เรากว่าที่คุณคิดไว้นะครับ ผมคิดว่าเมื่อเราใจแตกสลายและเรา สิ้นหวังนะครับเราจะสามารถมองหาพระเจ้าได้ง่ายขึ้นเช่นเดียวกันเพราะว่าพระเจ้า อยู่ใกล้เรานิดเดียวเองและพระเจ้าพร้อม จะปลอบโยนเราพระเจ้าพร้อมจะบอกรักเรา และพระเจ้าพร้อมจะเดินไปกับเรา ในช่วงเวลาที่โหดร้ายเช่นนี้ สวัสดีครับ